ไปพี่เจอกันเนี่ย
อ้าวตายชิบหายตาย <laughs> ใครโยนเกมไม่ได้โยนเกมนะ
โอ้ตาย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 
เล่นด้วย 500 ดวงนะโดนเปจนหน้าแดง ดีใจไงน้องหวานพี่ดีใจไง
วิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งเราวิ่งแล้ว
พี่นุกห้ามตายนะตายหมดตี้เลยเนี่ย
มันวิ่งพี่วิ่งอยู่ข้างบนอ่ะบนท้องฟ้า
พี่ฆ่าคนพี่ โอ้ยโดนฆ่า
เกิดอะไร
เอามันพี่เอามัน
ใส่เกียร์
มันฆ่าพี่ไม่ได้หรอก
แล้วเราก็จะเข้าไปเกียร์นะครับผมนะเอ้ยเพิ่งมาเกียร์เลยสุดหล่อเฮ้ยหัวจะแตก
ปึ๊บ เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ ปั๊บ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 
เออมันแตกมันแตกมันตายผมก็ตาย
อะไรของมึง
เกียร์หมาของใส่เกียร์หมา
เฮ้ยสาวนิ่งๆสาว สาวสาวสาวสวยครึ่งหลอดครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว วิ่งเอาสีก็ได้ใครอยากเอ้ยมาเพื่อน มาเนี่ยมาเนี่ย เออเอาดิ
เอาฮัลโหลฮัลโหล
เออจะตายเอ้ยได้เกิดแล้ว
โอ้พี่โดนอ๋อพี่โดนฟันโดนฟันไอ้เหี้ยพี่โดนฟัน
20 วิเราทำได้อีก20
มาสองไป
วิเราทำได้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ วิ่งต่อวิ่ง อย่าฟันอย่าฟันอย่าฟันวิ่งวิ่ง
เฮ้ยอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเฮ้ย
วิ่งเลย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 วิ่ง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 
10 วิขออีกตัวเดียวเฮ้ยสาวสาวขอได้ไหม
วิ่ง
เฮ้ยสาว สาว เฮ้ย
ต่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบูย่าได้เกิด
ได้เลยได้แล้วเกิดเกิดเกิด
เอ้ยเกลือบดตี้
เออ
คนดูฝากกดไลค์ให้เม้นมังกรหน่อยครับผมนะที่ส่งมา1,000 ดาวน้องตังนั่นเองมีน้องตังน้องปาน้องแพรวน้องเก๊กพี่นุนะสนับสนุนดาวมาให้นะขอบคุณนะผมขอบคุณครับ ขอบคุณที่ทำให้ผมมีรายได้นะขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปลงอ่าง
โอ้ <laughs>
<laughs>
ขอให้มีความสุข
ไม่พี่นุกอ่ะมาเปน้องลง ให้น้องได้ลงอ่างแล้วพี่
ต้องทำไงอ่ะต้องทำไงต้องทำไงอ่ะเดี๋ยวพี่ไปลงพี่ไปลง
<laughs> พี่ส่งมา พี่ส่งมาให้ผม1,500 เลยพี่ <laughs> อ้าว
ฮะ เดี๋ยวกูไปลงเดี๋ยวให้เดี๋ยวกูไปลงเอ้ยใครมากับพี่วะ
ไอ้บ้ามีตัวเต็มเลยบาซิเลียไม่น่ามาเลย
ใช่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  เดี๋ยวพี่เนี่ย
สวิปต้องชุบพี่แล้วแหละน้องชายสวิป ต้องชุบพี่แล้วแหละ นะมีรายได้เพื่ออ่างนะครับผมนะ <laughs> ไม่พูดเล่นแบบนั้นแหละไม่เคยหรอกไม่เคยไปลงไม่เคยไปนั้นหรอกไม่ใช่คนแบบนั้นไม่ใช่คนแบบนั้นจริงๆไม่เคยไปหรอก
เอ้า
จริงไม่เคยไม่เคยไม่เคย <laughs> ไม่เคยเป็นคนดีเป็นคนดีเป็นคนดีจริงๆเป็นคนดี ไอ้สวิปเองชื่ออะไรเนี่ยน้องชายอายุเท่าไหร่
เอ้า
ชื่อบาสครับ ชื่อบาส ชื่อบาส อายุ 14ครับ
บาส ชื่อเฟซว่าบาสมินิปะ
บาสมันออกเพื่อบาสช่วย
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
พี่ไปช่วยบาสเพื่อไปตัดแล้ว
อ๋อ แหมพี่นุ๊กแหมเห็นผมโยนพี่ก็จะพาโยนกับผมนะพี่นะ
หืม <laughs>
ตามกันไปพี่ตามกันไป
หัวเราะเยอะไปนะ หัวเราะเยอะไปหัวเราะเยอะไป
ตามรอยกันไปนะแหมจิมก็ไอพี่กระจรสวัสดีครับผมเป็นคนดีพี่กระจรพี่เชื่อผมนะ
อันนี้คือ อ๋อ
ไปอ่าง ก็ชั่วโมงแล้วพี่ ไม่มีใครได้ยินหรอก
เอ้าใครเนี่ยใครพูดเนี่ยใครพูดเนี่ยยังอยู่อีกเหรอมึงเนี่ยยังอยู่อีกเหรอเนี่ยมึงเนี่ย
<laughs> พี่กระจรสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไม่ตาย
อืม
อ้าวมีคนโยนเกมอีกแล้ว
อ่ะไปแล้ว
ไม่ตายอ่ะ
ไม่ตายน้องไม่ต้องห่วง
เลือดมันเท่าไหร่วะ
พี่ยิงไป300ยังไม่เห็นเหรอเกมเมื่อกี้พี่ยิงไป300กว่ามันยังไม่ตายเลยเกือบ
เลือดมัน270ว่าอยู่ทำไมยิงไม่ตาย
มันจะ270เลยไม่ใช่280หรอ ยิงตายยากเชียด
มันมี skill ที่เพิ่มเลือดอะโกงมากอะ ยิงไม่ค่อยตาย
ปืนเราอาจจะบั๊กก็ได้น้อง ก็ M43 สวย ฮือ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 40 คน
เองอะ
ตายยังตายยัง
ตายโง่
ตายยัง
ใจเย็นพี่นุก
ไปอ่างแล้วนะไปอ่างแล้วไปอ่างแล้วไปอ่างแล้ว
ไม่ นี่ค่าไปอ่างโอ้พี่โอนตังมาเลยดีกว่ามาพี่มามันจะได้ไม่โดนหักโดนอะไรมาพี่โอนมาเลยผมไปเลย
มันโอนไม่ได้มันอยู่คนละที่มัน พี่มีเขาอเมริกามัน่คนละอย่างกัน
พี ส่ง SWIFT code เดี๋ยวผมส่ง SWIFT code ไปให้
สวิปโค้ดคืออะไรกูไม่เข้าใจกู
ดอไปอ่าง
โอนแบบ SWIFT
มีดาว คือใน
ของอยู่นี่
ส่งได้แต่ดาวไอในเฟซบุ๊กอย่างเดียว
นะขอบคุณนะผมนะสำหรับข้ามไปลงห่างนะจากพี่นุกครับผม 1,000 ดาวนี่
อืมไปอ่างไปอ่าง
ไปตรงนั้น
พี่นุกดูกล้ามผมพี่นุกดูกล้ามผมดูกล้ามผม
ไปอ่างไปอ่าง กล้ามอะไรวะ
นี่ไง
กูดูไอ้น้องคนนี้กูดูไอ้น้องคนนี้อยู่อะอ๋อมึงนี่หว่า
เนี่ย กล้ามผมใหญ่นะพี่กล้ามผมใหญ่นะ
กล้ามอะไรวะ
กล้ามนี่ไงกล้ามแขนเนี่ยกล้ามแขนใหญ่พี่ส่งกล้ามแขนมาให้ผมผมก็เนี่ยโชว์เลยของจริงเนี่ย
โอ
ของจริงของจริง
้ตายแล้ว
เอามีตัวปะเนี่ย
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอืม
มีตัวปะเนี่ยจะได้ยิน
กูรู้เหรอ
นี่แล้ว
เฮ้ยพี่โอเคนะไม่เป็นไรเล่นเลยเล่นเลยเล่นเรื่อยๆพี่โอเค
ไม่มีพี่ไม่มีตัวพี่
เอามาปิดตัวละครด้วย
เอ้ยพี่ไม่ซีพี่ไม่ซีเรียสเรื่องแรงเว้ย เล่นสนุกเหมือนกัน
ใช่ผมก็เล่นผมเล่นกันสนุกกับพี่
เอามา
อืม
แต่ยกเว้นอย่างเดียวถ้าน้องตังมาเล่นกับผมนี่คือ ต้องจริงจังต้องจริงจังต้องจริงจังต้องเล่นนะ
เอ้ยไม่เออ เออใช่มันจะมีน้องคนหนึ่งมาเล่นกับเราเนอะที่แบบจริงจังมากเลยซีเรียสมากเลยนะ
ต้อง
น้องเขา
น้องเขาเก็บแต้มไงเราต้องเก็บแต้มกับน้องเขาไง
อ๋อโอเค
อันนี้เราเล่นขำๆเราก็โยนเกมพี่
โอเค ขำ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 กันขำขำกันสนุกสนุก
นะคืนนี้ทีมทางไหนพี่ขจรทีมเฟสพี่ทีมเฟสคืนนี้ทีมเฟส ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งอ่ะพี่ผมต้องขอตัวไปประชุมที่ปรึกษากับหัวแคนก่อนในแต่ละสาขาก่อนคืนนี้ ประมาณครึ่งชั่วโมง
เอาแล้วพี่ไม่ไปไอ้นี่เหรอมาดรูดอ่ะ
ไม่ไปมันเป็นข่าวหรือโอ้พี่ไม่เคยไปหรอกน้องๆใส่ร้ายพี่ว่ะ
โอ้ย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 
โดน
ไม่ไป
มาลูดช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วโอ๊ยโดนแล้วโดนแล้วกำลัง
นะเล่นด้วยพี่เล่นด้วยพี่คะเล่นด้วยพี่คะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนแล้วก็มาเล่นเกมกับพี่ได้เลยครับสุดสวย
พี่ครับช่วยด้วยครับพี่ครับ
กำลังโดนเชือดอยู่
พี่ครับช่วยด้วยครับพี่ครับมาลูดพี่มาลูดช่วยด้วยครับ
สามเลย พี่คำมาลุ้น พี่คำมาลุ้น
ช่วยพี่ด้วยไม่ตรงเนี้ยพี่ตรงพี่เต็มเลยตรงพี่เต็ม
นะฮะขอบคุณครับขอบคุณพี่ชายขอบคุณน้องชายน้องตังพี่
พี่มาลูดช่วยด้วยครับ ช่วยพี่ด้วยครับ โอ้ตายแล้วตายแล้ว
นุกครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับที่ทำให้ผมมีรายได้นะฮะ
ช่วยช่วยด้วยครับ
สู้ครับพี่
ช่วยด้วยครับ สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้ครับ
อยู่คนละโลกกันเลย
ผมไปละ
ใครไปไหนวะ
วงอยู่ไหนวะเนี่ยว้ายวงไกลยังวงจบทางแยกเลยวงที่สี่
โอ้ตายแล้ว พี่อยู่ในวงแล้วครับแต่ พี่เจอคนเต็มเลยครับ
สู้ครับพี่เรามีปืนเขามีปืนเลือด200เท่ากันอย่าไปหยองอย่าไปยอม
เขามี stat เยอะกว่าครับ
ผม เกมเมื่อกี้ผมลุ้นพี่ขี้จะแตกเลยอ่ะ <laughs> ยิงพี่ยิงยิง
<laughs>
พี่
ใครวะ
รู้สาลุ้นให้ยิงพี่ไม่ยิง
ใครบอกว่าลุ้นขี้แตกกับใครวะ
ผมนี่แหละแหกปากขนาดนี้
อ๋อโอเคโอเค
นะว่างกี่ที่ครับผมน้องแจ็คนะน้องแจ็คกี้นะว่าง3 ที่นะว่าง3ที่ครับนะตอนนี้พี่รอน้องตังอยู่เนี่ยน้องตังกินข้าวเนี่ยจะได้มาเล่นเกมอาจจะพาน้องตังเก็บแต้ม
โห อืมอืม อืม
นะ FC จากสปป.ลาว
โอ้เรียบร้อย จ่อยจ่อยหนึ่งฮะจ่อยหนึ่งฮะจ่อยหนึ่ง
หมดความหวัง
จ่อยหนึ่งจ่อยหนึ่งฮะ
อ่านเม้นปุ๊บ
Cooldown
จ่อยหนึ่ง
ตายปั๊บเลยนะกำลังบอกว่า
จ่อยหนึ่ง
FC จากสป
จ่อยหนึ่งจะเปิดจุดก่อนเปิดจุดแป๊บนึง
หนูพี่ตายเลยอะหนู
โอ้ตายแล้วจ่อยหนึ่งจ่อยหนึ่งจ่อยหนึ่ง
นะสวัสดีครับ FC จากสปป.ลาวนะขอบคุณที่มาติดตามขอบคุณที่มาหักซองนี่ขอบคุณที่มาติดตามด้า FC จากสปป.ลาว
พบศัตรูแล้ว
FC จากสปป.ลาวปุ๊บตายปั๊บเลยอ่านเม้นทีเดียวพี่นุกรักน้องไหมชุบน้องด้วย
คิดยังไงล่ะมี300เองเนี่ย
เอ้ยไม่เป็นไรพี่นี่คนดูเขามีเหรียญคนดูเขาชุบได้
เขาอยู่ไหนล่ะ มัน
เฮ้ยระวังน้องระวังค่อยๆไปค่อยๆไป
เห็นไหมเนี่ย มีคนเปิดโดรนได้มีคนเปิดโดรนมาหาพี่เขาเห็นไหมเนี่ย
เฟกไปเติมเฟก
โอ้ยมีคนมาหาพี่ไงพี่ ไปชุบ
กำลัง
ยิงมันพี่ยิงมันขอ
ไป
อยู่ไหนอะ
แดงๆขอแดงๆ
มันอยู่ไหนไม่รู้ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยว ไม่มีพี่เสียงเท้าไม่มี
แอบแอบ
เฮ้ยโคตรเนียนนั่งรถเอา เนียนจัด
ไป
เฮ้ยแล้วพี่นุ้แม่งรอดว่ะ
ถอยครับครับ ครับครับครับวิ่งครับฮัลโหล
เฮ้ยไปแล้วนะเข้าวงแล้วนะ
เอาเจอแล้วเหรอ
เข้าวงแล้วได้เกิดแล้วพี่ได้เกิดแล้ว
เอาเจอแล้วเหรอ โอ้ welcome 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 เลย welcome
เอ้า โอ้ โอ้โหอยู่ด้านหลัง
โอ้ย
เฮ้ยไอตัวเดียวกันเลยพี่โดนไอตัวนั้นละยิงตายอ่ะไอเฟก
เฟื่อง
เนียนกิ๊บเลยผมมองไม่เห็น
welcome welcome
ตัวเดียวกันเลย
welcome
มันอยู่สะพานยิงเองใช่ปะ
เอ้ย wel
ใช่ครับมันยิงจากทางไกลมากนะ
โคตรคมอ่ะพี่อ่านเม้นปุ๊บพี่ตายเลยไอตัวนั้นละยิงพี่อ่ะ มันโคตรตึงอ่ะ ตึง